คุณกำลังรับชมรับฟังคลิปหลอนๆจาก The Ghost Radio สนับสนุนโดยอาหารแมวแคนว่าถูกใจคนรู้ใจแมว
ไปกันที่สายที่สี่ก่อนคุณฟิลิปครับคุณฟิลิปเนี่ยมาเล่าเรื่องห้องฆาตกรรมกับ The Ghost Radio ของเราเมื่อประมาณสักสามเดือนที่ผ่านมาครับ เรื่องนี้เป็นเรื่องที่น้องบอสเจ้าของเรื่องห้องฆาตกรรมเป็นคนเล่าให้ฟังเกี่ยวกับเรื่องราวของคุณลุงที่ได้ไปพบเจอกับเรื่องชวนหลอนที่วัดแห่งหนึ่งแถวแถวจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อประมาณสักสามสิบห้าปีที่ผ่านมาครับคุณฟิลิปมาพร้อมกับเรื่องยายแมวหลายๆพื้นที่ตอนนี้ที่ผมดูใน เรดาร์น้ำฝนนะครับปรากฏว่าฝนตก น่าอิจฉามากๆแล้วก็น่าจะ ได้อรรถรสในการติดตามฟัง เรื่องหลอนๆของเราในค่ำคืนวันนี้ได้เพิ่มมากขึ้นเลยล่ะครับ อยากให้มาตกแถวนี้บ้างจุง <laughs> อ่ะตอนนี้เราติดต่อกับสายคุณฟิลิปได้เป็นที่เรียบร้อยครับสวัสดีครับคุณฟิลิป
สวัสดีครับพี่แจ็ค
คุณฟิลิปเป็นยังไงบ้างสบายดีไหมครับ
วันนี้สบายดีมากเลยครับผม
แหมแถวบ้านฝนตกไหมเนี่ย
ไม่ตกครับผมร้อนอยากให้ตกอยู่ประตูน้ำครับ
แถวไหนฮะ ประตูนะอ๋อใกล้ๆแถวนี้ยัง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  อ่าตอนนี้เขาจะไปตกแถวแถวสะพานใหม่ปทุมธานี
ครับผม น่าจะ
สมุทรปราการ
ครับหวังว่าจะไล่มาทางเราบ้างเนาะ
อยากให้ลมพัดมาทางนี้จังเลย <laughs> เออนะฮะคุณฟิลิปครับเราคุยกันเมื่อประมาณสักสามเดือนที่แล้วกับเรื่องของห้องฆาตกรรม
ใช่ครับ ใช่ครับแล้วก็มีคุยกับพี่แจ็คล่าสุดเดือนมกรานะครับรายการสถานีผีดุ
ครับ อืม
ครับแต่คลิปยังไม่ออกอากาศนะครับ
น่าจะออกช่วงประมาณสักเดือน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 นี้หรือเดือนหน้านะไม่แน่ใจ
ครับ ครับผม
อ่าโอเคอ่ะคอยติดตามกันได้กับสถานีฝีดุอ่าผีดุคุณฟิลิปจะเป็นฝีดุซะแล้ว เออนะฮะคุณฟิลิปครับเรื่องนี้น้องบอสเจ้าของเรื่องห้องฆาตกรรมเขาเล่าให้ฟัง
ใช่ครับผมอันนี้ก็น้องเขาเล่าให้ฟัง
อืม
เป็นเรื่องอีกเรื่องหนึ่งที่ผมฟังมาแล้วผมคิดว่ามันน่าสนใจนะครับก็เลยจะเอามาเล่าให้ทุกคนฟังนะครับผม
น่าสนใจครับเรื่องนี้เป็นยังไงฮะ
เรื่อง ใช่ครับ ครับผมเรื่องนี้มีอยู่ว่าเอ่อน้องบอสนะครับผม เขาจะมีคุณตานะครับ
ครับ
อยู่ที่วัดดังแห่งหนึ่งอยู่ที่อยุธยา
ครับ
ซึ่งคุณตาเขาเนี่ยครับค่อนข้างมีชื่อเสียงมากคือถ้าน้องแบบพิมพ์ชื่อใน Google มาเนี่ยคือมีมีภาพขึ้นมาเลย
อ่า
ครับผมคุณตานะครับผมก็คือน้องเนี่ยจะต้องไปหาคุณตาที่อยุธยาเป็นประจำ
ครับ
เหมือนแบบว่าจะต้องไปไปเยี่ยมคุณตาเรื่อยๆที่อยุธยานะครับผมแล้วทีนี้เนี่ยในวัดแห่งนี้เนี่ยก็จะมี
อืม
หลวงลุงท่านหนึ่งชื่อเอ่อผมจะเรียกว่าหลวงลุงแอมนะครับผม
ครับ
ครับซึ่งน้องบอสเนี่ยหลังจากที่เขาแบบจะไปหาคุณตาแล้วทีนี้ก็มีคุยกับหลวงลุงแอม
อืม
ถามลุงแอมว่าตั้งแต่บวชมาเนี่ยกลัวผีไหมลุงเขาก็บอกว่าก็กลัวแหละ
ครับ
แล้วน้องบอสเขาก็ถามต่อว่าลุงมีเรื่องที่แบบเคยเจออะไรมาบ้างไหมตั้งแต่บวชมาลุงเขาบอกว่า เคยเจอแบบเด็ดๆอยู่เลยนะครับมีทั้งหมดสามเรื่อง
อืม
มีเรื่องผีเปรตมีเรื่องตาอั๋นคนที่พิการทางร่างกายอะครับ
อืม ครับ
แล้วก็มีเรื่องยายแมวแต่เรื่องที่ผมได้ดีเทลมาตอนนี้เนี่ยมีแค่เรื่องเดียวคือเรื่องยายแมวส่วนอีกสองเรื่องถ้าน่าสนใจผมไปฟังมาแล้วผมจะเอามาเล่าให้ฟังอีก
อา ได้ครับ
ในรายการครับผมเริ่มเลยนะครับผมก็เริ่มต้นเรื่องนี้ย้อนกลับไปเมื่อประมาณสามสิบห้าปีที่แล้วครับผม
ครับ
ลุงแอมบอกว่ายายแมวเนี่ยเป็นคนที่อาศัยอยู่ในละแวกวัดอยู่ใกล้ๆกับวัดที่อยุธยาแห่งนั้นนะครับผม
ครับ
ครับซึ่งหลวงลุงแอมพอเวลาแบบตอนเช้าเดินบิณฑบาตก็บอกจะเจอยายแมว
อืม
คอยแบบว่าทำบุญประจำเลย
อืม
ครับผมยายแมวก็จะทำบุญชอบชอบใส่เขาเรียกว่าอะไรอะชอบชอบทำบุญชอบทำเอ่อทำทานอะไรประมาณนี้ครับผม
ครับ
ครับผมก็ จะเจอยายแมวอยู่เนี่ยเป็นประจำแล้วทีนี้นะครับผมมันมีเหตุการณ์อยู่ช่วงหนึ่ง
อืม
เหตุเหตุการณ์ตอนนั้นนะครับผม
อืม
ก็คือว่า มันจะมีเรื่องเขาพูดกันว่าโจรเนี่ยช่วงนี้เนี่ยมันชุก
อืม
โจรจะค่อนข้างแบบ เหมือนแบบชาวบ้านเขามีของหายอะครับผมชาวบ้านจะมีของหายบ่อยมากในช่วงนั้น
อืม ครับ
แล้วก็ ตู้ของที่วัดนี้อะครับผมแห่งเนี้ยครับเคยโดนยกเขา
อืม
ก็คือเตือนเตือนยายแมวให้ยายแมวเนี่ย ระวังไว้ด้วย
อืม
ด้วยความที่ยายเขาอะครับแบบอยู่คนเดียวนะครับผมบ้านยายแมวคุณยายแมวเขาอยู่กับหมา
ครับ
หมาตัวนึงที่ชื่อว่าเจ้าหลง
ครับ
คุณยายแมวเนี่ยเขามีสามีแต่ไม่มีลูกหลานนะครับก็คืออยู่ดูคนเดียวเลยสามีก็เสียชีวิตไปนานแล้วครับเป็นโรคประจำตัว
อืม ครับ
ก็เลยเตือนเตือนยายแมวบอกเออช่วงนี้ยังไงก็แบบระวังโจรไว้บ้างนะจนมันมีเหตุการณ์ช่วงหนึ่ง
อืม
ทีนี้ครับผมก็คือมันจะมีเอ่อที่เขาพูดกันก็คือมีรถกระบะ จะชอบขับผ่านไปช่วงตอนดึกๆครับผมผ่านละแวกวัดผ่านละแวกบ้านของคนแถวนั้นชอบขับจอดจอดหยุดหยุดดูดูตามบ้าน
อืม อืม
ครับผมชาวบ้านเขาก็เริ่มระวังระวังกันบ้างแล้วเพราะว่าบ้านบางหลังเนี่ยมีถูกงัดแล้วก็
ฮะ
ของหายครับผม
ครับ
ครับแล้วหลังจากนั้นเนี่ยครับหลังจากที่มีเหตุการณ์รถวิ่งไปวิ่งมาครับ
อืม
หมาของยายแมวครับผมเจ้าหลงอะครับหายไป
อืม
ซึ่งก็ไม่รู้ว่าหายไปไหนอะครับผม
ครับ
ยายแมวก็ยังมีการพูดกับหลวงลุงแอมกับเด็กวัดว่าเออถ้าเจอเจ้าหลงอะบอกด้วยนะไม่มันไม่กลับบ้านมาประมาณวันสองวันแล้ว
อืม
ครับผม แล้วหลังจากนั้นก็มีเหตุการณ์อย่างหนึ่งก็คือตู้ตู้ตรงที่ตู้บริจาคครับผมของศาลาครับหายไปแบบยกเขาเลย
ครับ ครับ อืม
จู่ๆมันก็หายไปแบบยกเขาเลย
อืม
ก็เลยคิดว่าน่าจะเป็นไอ้กลุ่มที่บอกว่าขับรถกระบะมาดูเนี่ยแหละครับผม
อืม
ครับก็เลยไปบอกให้ตำรวจมาลงดูพื้นที่หน่อยว่าเป็นวัยรุ่นแถวนี้หรืออะไรหรือเปล่า
ครับ
ครับผมหลังจากเหตุการณ์นี้ครับผมก็เด็กวัดนะครับผมที่เขาเดินเล่นกันอยู่แถวหลังวัดนะครับผมตรงที่ที่มันจะเป็นจุดให้อาหารปลานะครับ
อืม ครับ
ครับตรงนั้นเขาบอกว่าเขาเจอศพหมา
อืม
ลอยขึ้นมา
อืม
ครับก็เลยเอ่อเรียกหลวงลุงแอมให้ไปดูพอไปดูสรุปเป็นเจ้าหลงครับ
ครับ
หมาของคุณยายแมว
อืม
คือสภาพแบบอืดขึ้นมาเลยครับ
ครับ
เราก็เลยเอาไปบอกยายแมวว่าเออเนี่ยหมาแบบเจอเจอเจ้าหลงแล้วนะแต่ว่าเจ้าหลงแบบขึ้นอืดอยู่เลยอ่ะก็เลยเอาศพเจ้าหลงขึ้นมาฝังไว้ให้อ่ะครับผมคือพวกเด็กวัดเขาก็ช่วยกันครับหลังจากเรื่องนี้ก็จับตัวได้แล้วนะครับผมตอนหลังก็คือสามารถจับได้แล้วว่าใครที่เป็นคนยกเขาไอ้ตู้บริจาคนี้ไปก็คือจะเป็นกลุ่มเด็กวัยรุ่นแถวนั้นแหละครับผม
อืม ครับ อืม อืม ครับ
สรุปก็คือจับได้ครับ
อืม
ก็ดูเหมือนว่าทุกอย่างน่าจะโอเคแล้วน่าจะไม่มีอะไรแล้วนะครับผม
อืม
จนมันเกิดเหตุการณ์แปลกๆอีกอย่างหนึ่งก็คือ
ครับ
หลังจากที่เหมือนว่าทุกอย่างอาจจะดีแล้วไม่มีเรื่องโจรขโมยแล้วเราจับได้แล้วว่าคนไหนยกยกเขาคนไหนแบบงัดบ้าน
อืม
มีเหตุการณ์แปลกๆก็คือลุงแอมบอกว่ามีวันหนึ่งเดินออกมารับบิณฑบาต
อืม
ปรากฏว่าบ้านของยายแมวเนี่ยครับผมปกติอย่างที่ผมบอกก็คือยายแมวก็จะใส่บาตรออกมายืนรอรับเลยแต่วันนั้นน่ะไม่เจอยายแมวหนึ่งวันแล้วเขาก็บอกว่าไม่เป็นไรวันนั้นน่าจะวันนั้นน่าจะยายไม่สบายหรือเปล่า
ครับ ครับ อืม ครับ
พอถัดมาวันที่สองก็ยังไม่เจอยายอีก
อืม
ก็เลยเริ่มแบบแปลกๆแล้วครับผมประมาณสองวันแล้วนี่ไม่เจอ
ครับ
ปกติจะต้องออกมาใส่บาตรแต่กลายเป็นว่าไม่มีไม่มียายแมวยืนอยู่ตรงนั้น
อืมอืม
เขาด้วยความที่ลุงหลวงลุงแอมอะครับเขาก็สนิทกันนะครับเขาก็เลยไปตะโกนเรียกหน้าบ้าน
ครับ
ตะโกนเรียกยายแมวเรียกยายแมวออกมาสรุปก็คือแบบไม่ไม่มีเสียงตอบรับนะครับผม
อืม
พอไม่มีเสียงตอบรับหลวงลุงแอมเขาตัดสินใจเดินไปที่บ้านยายแมวเลยด้วยความที่ว่าบ้านยายแมวเนี่ย
อืม
เขาจะอยู่อยู่คล้ายๆเป็นเป็นเหมือนบ้านกึ่งสังกะสีอะครับผมก็คือแบบผลักแล้วก็เปิดประตูออกไปได้เลย
ครับ อืม
ทีนี้เนี่ยพอเปิดเข้าไปก็คือแบบได้กลิ่นเหม็นเลย
อื
ก็คิดเลยว่าเนี่ยน่าจะแบบยายแมวไม่ไม่รอดแล้วคือหลวงลุงแอมเขายังไม่เห็นนะครับผม
ม ครับ
ยังไม่เห็นนะครับแต่คิดว่าเนี่ยยายแมวน่าจะเสียชีวิตแล้ว
อืม
เพราะว่ามีกลิ่นออกมาแล้ว หลังจากนั้นเขาก็เลยไปเรียกให้ทาง ตำรวจมาดูครับผมแล้วหลวงลุงแอมเขาก็ติดต่อไปที่ญาติของยายแมวยายแมวเขาจะเหลือญาติอยู่คนหนึ่งคือพี่สาว
อืม ครับ
ที่อยู่จังหวัดจูจังหวัดสระบุรีครับผม
ครับ
ก็คือแจ้งให้พี่สาวทราบว่าเออยายแมวแกเสียชีวิตแล้วนะส่วนสาเหตุการเสียชีวิตเนี่ย เสียชีวิตเพราะอะไรก็เดี๋ยวคงต้องให้แบบ
อืม
ตำรวจเราไปดู ครับผม
ครับ
ทางวัดก็คือตัดสินใจก็คือช่วยยายแมวอะครับผมช่วยงานยายแมวโดยที่ ออกเงินให้หมดเลยในเรื่องของค่าทำศพเพราะว่ายายแมวก็เป็นคนละแวกวัดแล้วก็
อืม
ทำบุญมาตลอดนะครับผม
ครับ
พี่สาวเขาก็เดินทางมาจากสระบุรีนะครับพี่สาวของยายแมว ครับจนไปถึงกระบวนการเรื่องกฎหมายตรงนั้นผมก็
อืม
ไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันเป็นยังไงแต่ที่แต่ที่ทราบมาก็คือยายแมวถูกแทงตายครับผมประมาณสี่สิบกว่าแผล
อืม
ครับผม อันนี้คือจากที่ทราบมา
อืม ครับ
ครับ แล้วพอเริ่มต้นเอ่อเริ่มต้นวันสวดวันแรก
อืม
เราแวกวัดแถวนั้นนะครับผมจะไม่ค่อยมีแมวที่เป็นแมวดำอะครับไม่มีแต่ว่า
ครับ
วันที่สวดวันแรกมันมีแมวดำ
อืม
เดินมา แถวแถวงานแล้วก็เหตุการณ์แปลกๆในงานก็เริ่มขึ้นก็คือเป็นลักษณะแบบอยู่ๆภาพตกลงมาเองแบบ
อืม
แล้วก็มีแมวดำ พอเข้าวันสวดวันที่สองเขาบอกว่าแมวมันจะเพิ่มขึ้นทุกวันนะครับผม
อืม
จนถึงวันสุดท้ายก็คือวันเผา
ครับ
ครับวันเผาเนี่ยเห็นเขาบอกว่ามีประมาณ สามสี่ ตัวเลยแมว
อืมอืม
แมวจะเป็นแมวดำไม่รู้มาจากไหนทั้งที่ปกติแมวดำแถวเนี้ยไม่ค่อยมี
อืม ครับ
ครับแล้วก็เหตุการณ์แปลกๆของวันของวันเอ่อของวันเผา เอ่อหลวงลุงแอมเขาก็พูดแบบประมาณว่าเออยายแมวอ่ะแกคงแบบแกตายโหงอ่ะแกน่าจะไปไม่ดีหรอก
อืม
เหมือนแบบว่ายังมีห่วงอะไรอย่างนี้หรือเปล่า
ครับ
ครับก็เจอเหตุการณ์แปลกๆในวันเผาก็คือลักษณะเป็นแบบ จะจะให้คนไปยกโลงครับผมเพื่อที่จะเอาไปเผาเขาบอกว่าโลงอ่ะหนักมาก
อืม ครับ
ทีนี้เนี่ยมีเณรอยู่คนหนึ่งกำลังจะ ไปช่วยแบกโลงอะครับผม
อืม
แต่โดนแมวดำอะครับผมแบบงับเข้าที่
อืม
แล้วก็วิ่งหนีไปแมวตัวนั้นวิ่งหนีไป
อืม
เด็กคนนี้ครับที่เป็นเณรนะครับก็เลยวิ่งตาม วิ่งตามแมวไป
ครับ
ครับกลายเป็นว่าแมวตัวนั้นนะครับผมมันกระโดดขึ้นโต๊ะตรงศาลาอยู่โต๊ะหนึ่ง
อืม
ที่จะมีคนนั่งอยู่ประมาณ สามสี่ คน
ครับ
ก็นั่งกินเหล้ากันอยู่แล้วแมวก็ทำท่าแบบขู่ฟ่อกับคนที่นั่งอยู่ตรงนั้นนะครับผม
อืม
คนหนึ่งพอเณรเขามองเณรเขารู้เลยว่าไอ้คนที่นั่งตรงนั้นน่ะเป็นใคร
อืม
คนคนที่เขานั่งกินเหล้าอยู่ตรงศาลานั้นนะครับมันเป็นคนที่ขี้เหล้าติดยาอะไรประมาณนั้นนะครับผม
อืมอืม
ซึ่งเคยมีประวัติกับทางวัดมาแล้วคือเคยเคยขึ้นมาขโมยของมาแล้ว
อืม
ประวัติกับทางวัดมานานแล้วแล้วก็เคยขับไล่ให้ออกจากบริเวณวัดไปด้วยแต่ครั้งนี้เนี่ยครับ มันมานั่งในวัดกับคนผู้เพื่อนๆของเขาครับประมาณ
อืม
รวมเขาด้วยก็เป็นสาม เณรเห็นแบบนั้นก็เลยวิ่งกลับไปบอกหลวงลุงแอม
ครับ
บอกให้ลุงแอมบอกให้ลุงแอมแกทราบว่าเออเนี่ยมันมีไอ้เจ้านี่เนี่ยมันมาที่นี่
อืม
ครับ แล้วลุงแอมแกก็บอกเออจริงๆเราก็ขับไล่คนนี้ไปนานแล้วด้วยแล้วก็
อืม
ยังไม่รู้ตัวว่าใครเนี่ยที่เป็นคนแบบฆ่ายายแมวแต่ก็สงสัยคนนี้
ครับ
ทีนี้เนี่ยเขาก็เลยแบบน่าจะไปติดต่อกับทางตำรวจกันเองอะครับผม
อืม
จนตำรวจเนี่ยเอาไปสอบปากคำเอาไอ้ผู้ชายคนเนี้ยครับที่ว่าแบบน่าสงสัยที่มีประวัติกับทางวัดนะครับ
ครับ
ครับเอาไปสอบปากคำเอาไปถามสรุปก็คือเขารับสารภาพนะครับผมว่าเขาเนี่ยเป็นคนที่ฆ่ายายแมวแทงยายแมว
อืม อืม
ครับเขาเล่าให้ฟังเหตุการณ์วันนั้นมันประมาณว่าเขาต้องการจะเอาเงินไปกินเหล้า
อืม
แล้วก็ไปขอยายแมวแต่ทีนี้เนี่ยยายเขาไม่ให้
ครับ
ไอ้ทางนี้เขาก็เลยเดินออกมาข้างนอกแล้วก็กำลังรอแบบ เหมือนแบบเขานั่งครุ่นคิดนะครับผมว่าแบบเออจะเอายังไงดีนะแล้วก็วูบหนึ่งเขาตัดสินใจกลับเข้าไปที่บ้านยายแมวแล้วก็
อืม
พยายามจะเอาเงินนะครับเขาบอกว่าตอนนั้นยายแมวหลับ
อืม
แต่ทีนี้ยายแมวรู้ตัวขึ้นมาเขาก็เลยแทงพอแทงยายเนี่ยยายที่โดนแทงอะครับเขาเขาสู้กลับเขาขัดขืน
อืม
ทีนี้ก็เลยแบบโดนแทงแบบกระหน่ำแทงเลยอะครับ
ครับ
ครับคุณยายเขาก็คุณยายแมวก็เลยเสียชีวิต
อืม
ครับหลังจากที่คุณยายแมวเสียชีวิตเนี่ยคุณยายแมวเคยบอกหลวงลุงแอมไว้ว่าทุกๆทุกๆอย่างที่อยู่ในบ้านหลังนี้เนี่ย
อืม
ด้วยความที่คุณยายเขาไม่มีใครไม่มีลูกหลานก็คุยแต่กับลุงแอมก็เลยตัดสินใจว่าจะบริจาคของทุกอย่างเนี่ยครับเข้าไปที่วัดให้หมดเลย
ครับ
ของทุกอย่างที่อยู่ในบ้านยายแมวขอบริจาคให้วัด วันนั้นทางปอเต็กตึงเขาก็ รับของของยายแมวอะครับทุกสิ่งทุกอย่างเลย
อืม
เอาบริจาคไปให้ที่วัดหมด
อืม
ครับทีนี้ก็ มีอยู่คืนหนึ่งที่หลวงลุงแอมเขาอยู่กับคุณตาของน้องบอสนะครับผมที่เป็นเจ้าอาวาสที่วัด
ครับ ครับ
ก็อยู่คุยกัน หลวงลุงแอมนะครับเขาจะอยู่ที่กุฏิกับเณรเออไม่ใช่เณรขอโทษครับเป็นเด็กวัดคนหนึ่งครับผม
อืม อืม
ครับเขาจะนอนอยู่กับเด็กวัดคือหลวงลุงแอมเขาไม่ไม่ไม่ได้นอนคนเดียวช่วงนั้นนะเขาก็แบบเหมือนไปนั่งคุยกับหลวงตาของน้องบอสแหละครับหลังจากคุยกันเสร็จก็เดินกลับมาที่กุฏิตัวเองตอนนั้นก็ดึกแล้ว
ครับ อืม
ก็ เด็กอะครับผมเด็กที่ว่าเป็นเด็กวัดนะครับเขาทำการแบบมีการกางมุ้งปูที่นอนอะไรเรียบร้อยแล้วแล้วก็ไฟปิดหมดเลยนะครับผม
อืม ครับ
ครับ เขาก็ เดินเข้าไปที่มุ้งแล้วเขาก็ได้กลิ่นกลิ่นเหม็นเขาก็แซวบอกไอ้นี่ไม่อาบน้ำ เขาก็ว่าเด็กวัดของเขาอะนะครับผมว่าเนี่ยไม่อาบน้ำนอนแล้วก็แบบเหม็นเลย
อืม
แล้วหลวงลุงแอมก็ หลับไปครับผม
อืม
ช่วงที่หลวงลุงแอมหลับไปหลวงลุงแอมเขาบอกว่ารู้สึกตัวกลางดึกเพราะว่า ได้ยินเสียงคนเรียกบอกหลวงพี่หลวงพี่มาเรียกอยู่หน้ากุฏิ
ครับ อืม
หลวงลุงแอมก็เลยเปิดมุ้งออกไป
ครับ
แล้วก็ออกไปดูอะครับผมเปิดประตูกุฏิออกไปดูเลยเปิดมุ้งเปิดประตูออกไป
ครับ
ไม่เจอใครนะครับผม
อืม
แต่พอแบบปิดประตูอะไรเงี้ยเหมือนได้ยังยังยังได้ยินเสียงอยู่ครับผมแบบหลวงพี่หลวงพี่
ครับ
แล้วก็เปิดออกไปอีกทีนึง ไม่มีอะไร
อืม
หลวงลุงแอมปิดประตูแล้วก็เดินกลับเข้ามาที่มุ้งเข้ามานอนนะครับผม
ครับ
จังหวะที่ลุงแอมเขาเข้ามานอนนะครับเขาบอกว่ามองไปที่ปลายเท้าเห็นเป็นเงาผู้หญิง
อืม
ยืนอยู่ เป็นเงาดำๆของผู้หญิงกำลังยืนอยู่
อืม
แต่พอเพ่งมองไปดีๆครับก็คือไม่เห็นแล้ว
ครับ
เหมือนเห็นอยู่แวบหนึ่ง หลวงลุงแอมแกก็ไม่ได้คิดอะไรจังหวะนั้นลุงเขาก็หลับไป ช่วงที่หลวงลุงแอมหลับไปเนี่ยครับผมหลวงลุงแอมบอกว่ามีความรู้สึก
อืม
เหมือนแบบมีคนเนี่ยครับมาสะกิดที่มือ
ครับ
มาสะกิดที่แขน แล้วก็ได้ยินเสียงหลวงพี่หลวงพี่หลวงลุงแอมเขาก็เลยตื่น
อืม ครับ
ทีนี้ครับลืมตามองดูที่แขนก็คือเป็นลักษณะเป็นมือคนนะครับผม
อ่า
ลอดเข้ามาในมุ้งแล้วก็สะกิดอยู่
อ่า
แล้วพอมองไล่ออกไปก็คือเป็นยายแมวครับ
ครับ
นั่งสภาพเลือดท่วมตัวเลยครับแล้วก็บอกว่าหลวงพี่อันเนี้ยไม่ให้นะเอาไปคืน
อ่า อ่า อ่า
อันนี้ไม่ให้ แล้วก็หน้าแบบแนบเข้ามาที่มุ้งเลยครับตัวก็แบบสภาพเปื้อนเลือดแล้วก็สะกิดอยู่นะครับหลวงลุงตกใจมาก
ครับ อืม
ก็เลยแบบโวยวายขึ้นมาแล้วก็ปลุกเด็กเด็กวัดที่นอนอยู่ข้างๆอะครับ
อืม
แล้วเขาก็ว่าเด็กวัดนี่มึงไปเอาของยายแมวมากางมุ้งที่นอนของยายแมวใช่ไหมเนี่ย
เออ เออเออ
เออเด็กเขาก็บอกว่าอ้าวก็ทางพี่ปอเต็กตึงเขาบอกว่าอันนี้มันใช้ได้
โอ้ ครับ
ครับแล้วก็เลยแบบเปิดไฟอะครับผมเปิดไฟขึ้นมาดูเลยครับทีนี้หลวงลุงแอมเดินออกจากมุ้งไปเปิดไฟออกมาดู
เออ อ่า อ่า
สรุปก็คืออ่าทางฝั่งของหลวงลุงแอมอะครับที่นอนอยู่ทางฝั่งขวาครับ
ครับ
มันเป็นมุ้งที่แบบว่า เอ่อไม่ไม่ได้มีรอยอะไรครับแต่ทางฝั่งที่เด็กที่เด็กวัดเขานอนอยู่ตรงนั้นนะครับ
อืม อ่า
มันมีรอยเลือดติดมุ้งอยู่นะครับผม
อุ้ยตายอ่า
ครับรวมถึงเอ่อไม่ใช่แค่มุ้งอย่างเดียวที่นอนด้วยครับผม
ครับ
เพราะว่าที่นอนก็ยังแบบมันจะมีกลิ่นพอแบบว่าเลิกเลิกตัวแบบเปิดที่นอนขึ้นนะครับก็เห็นแบบเป็นรอยคราบเลือดนะครับผม
อ่า อ่า อ่า
เขาก็เลยแบบ เด็กวัดนะครับโวยวายแบบเออทีหลังเองอ่ะจะปูที่นอนหรือทำอะไรอ่ะบอกข้าก่อน
ครับ
หลวงลุงแอมเขาก็โวยเด็กคนนั้นนะครับผมพอวันรุ่งขึ้นลุงหลวงลุงแอมอะครับก็เลยเอามุ้งกับที่นอนเนี่ยนะครับเผาส่งไปให้ยายแมวเพราะยายแมวเขามาบอกแล้วว่าไม่ให้
อืม อืม
แล้วก็หลังจากเหตุการณ์ที่เผามุ้งไป ได้น่าจะพักหนึ่งผมไม่แน่ใจว่านานแค่ไหน
ครับ
หลวงลุงแอมเล่าว่าทางปอเต็กตึงอะครับผม ที่เป็นคนที่ขับรถมาบริจาคส่งของให้ทางวัดนะครับ
อืม
เขาขับรถเข้ามาที่วัดแล้วก็มาทักทายหลวงลุงแอม
ครับ
ถามลุงแอมว่า เออเนี่ยเมื่อตอนนู้นน่ะให้เด็กวัดกับเนนน่ะไปยกที่นอนที่บ้านยายแมวได้เอาที่นอนของยายแมวไปใช้ไหม
อืม
ลุงแอมก็เลยบอกทางปอเต็กตึงว่าเออยายแมวแกมาได้เจอยายแมวแล้ว
ครับ
ทางปอเต็กตึงเขาก็เลยตัดสินใจเล่าให้ฟังว่าเขาก็เจอเหมือนกัน
อ่า อืม
เพราะว่าของทุกสิ่งทุกอย่างอะครับสามารถเอามาแบบเอามาถึงทางวัดได้แต่มันมีชิ้นนี้แหละครับที่มาถึงไม่ได้
อืม อืม
เรื่องเล่ามันก็ประมาณว่า
อืม
รถเนี่ยครับผมรถที่เป็น รถปอเต็กตึงเขาบอกว่ามันจะเป็นรถแครี่บอยแล้วก็เปิดเปิดท้ายด้วยครับผม
อ่า ครับ
เปิดข้างหลังลักษณะของมุ้งกับที่นอนนะครับผมมันจะม้วนอยู่ด้วยกันม้วนออกมาเป็นยาวๆครับผม
อืมอืม
แล้วก็ยัดเข้าไปหลังรถเนี่ยครับผมจะมีคนที่นั่งอยู่กระบะท้ายแล้วก็คอยจับมุ้งกับที่นอนอันนี้ให้
ครับ
ครับจังหวะที่ขับรถออกมาครับผม
อืม
ก็คือมุ้งอ่ะมันหลุดออกมาเอง
ครับ
คนขับคนนี้เขาก็เลยโวยบอกเออจับให้มันดีๆหน่อย คนนี้เขาก็เลยลงไปเก็บเก็บไอ้มุ้งยาวๆที่ม้วนๆนะครับผมแล้วก็เอาขึ้นมาแล้วก็ขับรถออกไปไม่ไม่ไกลมาก
อืมอืม
หลุดอีกแล้วครับผมเขาก็เริ่มบ่นแล้วบอกเออดูให้มันดีๆที่เนี่ยทำไมทำหล่นอีกแล้ว
ครับ อืม
จังหวะนี้เขาก็มองกระจกแล้วครับผมมองกระจกดูความเรียบร้อยว่า ไอ้คนคนนี้เนี่ยแบบจับมุ้งดีจริงๆหรือเปล่าจังหวะที่
ครับ
คนคนนั้นนะครับผมเขาเอามุ้งขึ้นมาแล้วก็อ่าเห็นว่าเรียบร้อยแล้วกำลังจะเหยียบคันเร่งออกรถแล้ว
อืม
เขาบอกว่าจังหวะที่เหยียบคันเร่งออกรถนะครับเห็นเป็นยายแมวลักษณะเลือดท่วมตัวอ่าวิ่งมาแล้วก็กระชากมุ้งออกจากท้ายรถ
อืม ครับ
นั่นเลยเป็นเหตุผลที่ทำให้ ทางวัดเนี่ยครับหมายถึงขอโทษหมายหมายถึงว่าทางปอเต็กตึงเนี่ยครับไม่สามารถเอาของไปให้ทางวัดได้
อืม อืม
ก็เลยบอกไอ้คนที่นั่งท้ายท้ายด้านท้ายบอกว่าเอองั้นเอามุ้งเนี่ยไปเก็บไว้ในบ้านยายแมวแล้วเดี๋ยวจะเรียกให้เณรกับเด็กวัดมาเก็บตรงส่วนนี้
อืม
ครับผม เรื่องทั้งหมดก็เนี่ยครับประมาณเนี้ยครับผม
อืม อ่านะครับก็คือ <laughs> ไปเอาของคนตายมาปูมาปู
ครับแล้วเขาเด็กอะครับผม
เออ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 ไม่รู้อะนะ
ที่อยู่กับลุงแอมครับเขาไม่รู้อะครับเขาเห็นแค่เป็นแบบคราบติดมุ้งแล้วมัน
เออ เออ
เลือดมันแห้งมันน่าจะเป็นสีน้ำตาลนะครับผม
อืมอืม
ครับ
นะฮะ
ก็เลยเอาของมาใช้
ครับ อันนี้คือเรื่องราวของยายแมวแล้วเขาเขาได้บอกไหมครับว่าหลังจากนั้นเนี่ยยังมีการพบเห็นยายแมวอยู่อีกนานขนาดไหนไหมอ่ะคุณคุณฟิลิป
ครับผม ไม่มีแล้วครับผม
อืม
ก็หลังจากที่ทำการเผามุ้งไปเนี่ยหลวงลุงแอมก็ไม่ได้เจอยายแมวอีกเลยครับส่วนของอื่นๆที่ได้มาจากยายแมวที่บริษัททางวัดเอามาใช้ก็ไม่มีปัญหานะครับผม
อืม อ่า อืม
ก็ติดแค่ตรงเรื่องที่นอนตรงนี้อย่างเดียว
อ๋อโอเค อ่ะได้ครับคุณฟิลิปครับนั่นคือเรื่องราวทั้งหมดของยายแมวที่น้องบอสเนี่ยเขาเขาเล่าให้ฟังเห็นบอกว่าคุณลุงมีทั้งหมดเนี่ยสามเรื่องด้วยกัน
ครับผม ครับผม
อันนี้คือหนึ่งในสามเท่ากับว่ายังมีอีกสองเรื่องที่เดี๋ยวคุณฟิลิปจะต้องไปเก็บรายละเอียด
ใช่ครับ ใช่ครับถ้าน่าสนใจผมจะเอามาเล่า
แล้วก็มาเล่าอีกทีหนึ่ง อ่ะได้ได้ได้สะดวกเมื่อไหร่ลองไปดูลองไปเก็บรายละเอียดแล้วก็ถ้าเห็นว่าเฮ้ยน่าสนใจก็ติดต่อมานะคุณฟิลิปนะ
ได้เลยครับยินดีครับพี่แจ็ค
โอเคคุณฟิลิปขอบคุณมากๆที่มาเล่าเรื่องนี้ให้พวกเราได้ฟังกันนะ
ครับผม
ขอบพระคุณครับ
ขอบคุณครับพี่แจ็คสวัสดีครับ
สวัสดีครับ หลังจากรับชมรับฟังกันจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กันด้วยนะครับขอขอบคุณอาหารแมวคานิว่าถูกใจคน รู้ใจแมว